จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในอนาคตอันไกล มนุษย์สามารถอัปโหลดสมองของตัวเองก่อนที่จะตาย เพื่อไปใช้ชีวิตอยู่ในสวงสวรรค์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยคอมพิวเตอร์ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าอัปโหลดเป็นซีรีส์ยาว สิบ ตอนเนื้อหาเกี่ยวกับโลกอนาคตอันใกล้ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้รู้จักกับโปรแกรมอัปโหลด มันคือรางวัลของชีวิตหลังจากที่คุณทำงานตากตำมานาน คุณก็จะได้ไปพักอยู่บนสวงสวรรค์ที่ถูกออกแบบมาอย่างดี และชีวิตหลังความตายก็จะไม่น่ากลัวอีกต่อไป สวงสวรรค์แห่งนี้ถูกเรียกว่าเรกวิวได้รับการออกแบบจากบริษัทฮอไรเซนเรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายของคนในยุคนี้ เพื่อที่จะทำงานหาเงินให้มากพอไปจ่ายค่าอัปโหลดสมองของตัวเอง ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวล้ำขนาดมือถือแค่กางมือก็มีจอออกมา แต่ปัญหาสังคมก็ดูเหมือนจะยังคงไม่หมดไป นอร่านางเอกของเราทำงานอยู่ที่บริษัทฮอไรเซนหน้าที่ของเธอนั้นก็คือดูแลลูกค้าที่ถูกอัปโหลดขึ้นไปอยู่ในระบบ ถึงแม้งานจะซ้ำซากเจ้านายก็กวนตีนแต่ว่าเงินดีก็ทำไปก่อน จากนั้นเราก็จะได้พบกับเนธานพระเอกของเรื่อง เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่กำลังปลุกปั้นโปรเจกต์กับเพื่อนของเขาคนนี้ที่มีชื่อว่าจิมมี่ แต่ตอนนี้เนธานบอกกูขอพักสมองก่อนก็แล้วกัน รถสมัยนี้ก็ไม่ต้องห่วงจะไปไหนมึงก็ไม่ต้องขับแน่นอนนั่งกด gameplay ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง วันนี้จิมมี่ก็มาฉลองงานวันขอบคุณพระเจ้าที่บ้านของเนธาน แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้เตรียมใจที่จะมาเจอกับแฟนสาวจอมเอาแต่ใจของเนธาน เนธานก็บอกจะทำยังไงได้ก็เธอขอมา อีสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าอิงกฤษเป็นสาวไฮโซที่ครอบครัวของเธอทุกคนล้วนแต่เป็นลูกค้าของ Horizon เรียกได้ว่าจะตายก็ไม่ต้องห่วงกูถูกอัปโหลดขึ้นระบบแน่นอน ไม่เหมือนกับครอบครัวของเนธาน ที่เป็นชนชั้นกลางมีเงินไม่มากพอไปจ่ายค่าบริการอัปโหลด ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งเนธานกับจิมมี่จะเขียนโปรแกรมของเขาจนสำเร็จ ต่อมาเนธานก็อยากจะใช้เวลาเล่นกับหลานๆแต่ดูเหมือนอีแฟนสาวจอมเอาแต่ใจก็จะเกิดอาการคันอยากให้เนธานพากลับบ้าน ไม่อยากขัดศรัทธาเนธานก็เลยจัดให้เธอไปหนึ่งดอก เมื่อเสร็จกิจเนธานก็แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ ก่อนจะตรงกลับบ้านด้วยรถขับเคลื่อนอัตโนมัติของเขา ขณะที่กำลังนั่งดูข่าวอย่างสบายใจอยู่บนรถ เนธานก็สังเกตได้ว่าข้างหน้ามันมีรถบรรทุกจอดอยู่ เขาก็ถามอีรถมึงเห็นไหมว่าข้างหน้ามีรถจอด อีรถก็บอกว่าตรวจสอบไม่พบสิ่งกีดขวาง เนธานก็พยายามออกคำสั่งเปลี่ยนมาบังคับด้วยมือ แต่อีรถก็ไม่ยอมจนสุดท้ายพุ่งเข้าชนเต็มแรง หนังตัดมาเราก็จะพบว่านอร่ากำลังเตรียมการอัปโหลดข้อมูลของเนธานลงไปในระบบ แต่ก็ดูเหมือนจะมีความทรงจำอะไรบางอย่างของเขาได้รับความเสียหาย หลังจากรถชนเนธานถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลฟื้นขึ้นมาก็เห็นอีแฟนสาวมายืนอยู่ข้างเตียงแล้ว เธอกำลังเร่งให้พยาบาลเอาตัวของเนธานไปอัปโหลดสมอง ถึงแม้เนธานจะบอกว่าผมไม่เป็นอะไรผมรู้สึกสบายดี แต่อีนางพยาบาลก็ยืนยันว่าเขากำลังจะตาย อีแฟนสาวก็บอกที่รักมึงอย่าฝืนสิคะ คุณเลือกได้นะว่าจะตายแบบเก่าหรือจะให้ฉันอัปโหลดเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เนธานคิดในใจอยู่กับสาวเอาแต่ใจแบบมึงกูก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่อีนางพยาบาลนี่ก็เร่งเหลือเกินบอกจะไปทางไหนคะทางซ้ายไปห้องดับจิตทางขวาไปห้องอัปโหลดอีแฟนสาวก็เร่งให้เนธานเซ็นชื่อในสัญญาโดยที่เธอจะเป็นคนดูแลออกค่าใช้จ่ายเองโดนกดดันขนาดนี้อากูเซ็นก็ได้เขาเซ็นเสร็จก็ถูกนำตัวไปที่ห้องสแกนสมองจากนั้นเนธานก็ถูกอัปโหลดหัวกูขึ้นไปทั้งลูกเขาฟื้นขึ้นมาอีกทีก็มาอยู่ที่เลควิวโดยที่มีเสียงของนอร่าเป็นผู้นำทางให้แก่เขาเธอก็ต้อนรับเนธานสู่เลควิวที่นี่เขาสามารถใช้ชีวิตอมตะอยู่ในโรงแรมหรูแห่งนี้ไปได้ตลอดกาลแต่ดูเหมือนจะติดอยู่ว่าถ้าหากเนธานอยากจะซื้อโปรแกรมพรีเมียมอะไรเขาจะต้องได้รับอนุมัติจากบัญชีของอิงกฤษแฟนสาวของเขาซะก่อนถึงแม้สมองของเนธานจะถูกอัปโหลดขึ้นมาในระบบแต่เขาก็ยังทำใจไม่ได้ว่าตอนนี้กูตายห่าไปแล้วแต่ก็ยังดีที่ยังมีนอร่าช่วยพูดให้กำลังใจหลังจากตื่นขึ้นมาอีกทีเนธานก็เริ่มมีกำลังใจในการใช้ชีวิตเขาเปิดตู้เย็นอยากกินอะไรก็มีหมดแต่จะแดกอะไรก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเนธานเลยเรียกนางฟ้าประจำตัวของเขามาแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่นอร่าเนธานก็ถามแล้วผู้หญิงเมื่อคืนไปไหนมันก็บอกว่าหมดกะของเธอไปแล้วเดี๋ยวเธอกลับมาตอนกลางวันโรงแรมแห่งนี้อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้ดั่งใจชอบฤดูไหนก็หมุนสวิตช์เอาเนธานก็ออกไปทักทายเพื่อนข้างห้องที่ระเบียงแล้วก็บอกว่าแหมชีวิตในอัปโหลดนี่มันดีจริงๆคนเขียนโปรแกรมนี่มันสุดยอดตัวผมเองนี่ก็เคยเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนคนข้างห้องก็เลยถามเอาจริงดิคนเขียนโปรแกรมอะไรแต่ดูเหมือนว่าเนธานจะจำไม่ได้จากนั้นเนธานก็ลงไปสำรวจห้องอาหารที่นี่เขาก็ได้พบผู้คนอีกมากมายที่ถูกอัปโหลดมาอยู่ที่เลควิวแถมยังมีพวก ad เอ ไอ ที่คอยมาขายของโฆษณาอีกด้วยเนธานสามารถโทรติดต่อกลับไปหาแฟนสาวของเขาได้ตอนนี้ก็ผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนแล้วหลังจากที่เนธานตายจากไปเนธานก็พยายามขอรหัสผ่านเธอมาไว้ซื้อของแต่ดูเหมือนเธอก็จะบ่ายเบี่ยงจนวางโทรศัพท์ไปจากนั้นเราก็จะเห็นว่านอร่ามาหาพ่อเธอที่บ้านพ่อเธอกำลังป่วยและดูเหมือนใกล้ที่จะตายนอร่าทำงานที่โฮเลเซนเพราะหวังว่าจะใช้ส่วนลดพนักงานในการอัปโหลดพ่อของเธอขึ้นไปอยู่ที่เลควิวแต่ดูเหมือนพ่อของเธอนั้นก็จะปฏิเสธและขอตายอย่างธรรมชาติเหมือนกับแม่ของนอร่าที่จากไปแล้วก่อนหน้านี้ทางด้านเนธานที่กำลังเลือกอาหารเช้าบุฟเฟ่ของเขาอยู่นานสนุกสนานตักจนเต็มจานแต่ยังไม่ทันจะแดกเวลาก็หมดลงซะก่อนอาหารทั้งหมดก็หายวับไปกับตากูมาไม่ทันอาหารเช้าตอนนั้นก็มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะอยู่ที่นี่มานานมาไม่ทันอาหารเช้าเหมือนกันแต่ดูเหมือนเขาจะรู้อะไรมากทุบเครื่องขนมปังจนมีขนมปังไหลออกมาเนธานก็ทำตามมันจนได้ขนมปังมากินเหมือนกันถึงแม้การอยู่ที่นี่พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องกินหรือขี้แต่พ่อหนุ่มคนนี้ก็บอกว่าที่เราต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อรักษาสภาพจิตใจไม่อย่างนั้นก็มีหวังจะบ้าตายรายวันมีคนที่มาอยู่ที่นี่แล้วทนไม่ไหวก็ไปฆ่าตัวตายที่กระแสข้อมูลนั้นพวกเขาก็จะตัวระเบิดกระจุยแล้วก็จะหายไปตลอดกาลไอ้หนุ่มคนนั้นมันบอกว่ามันชื่อลุกมันก็ถามเนธานว่านายเป็นอะไรตายเนธานก็บอกรถอัตโนมัติพาไปชนตายไอ้ลุกก็บอกเฮ้ยจริงดิไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปแล้วไม่งั้นกูจะมาอยู่ที่นี่เหรอมึงส่วนไอ้ลุกนั้นมันเคยเป็นทหารไปรบมาขาขาดขาด้วนอยู่ห้าปีทนไม่ไหวก็เลยขออัปโหลดตัวเองขึ้นมาอยู่ในนี้จากนั้นเนธานก็ลองไปฉี่ อยู่ที่นี่ฉี่ท่าไหนก็ไม่มีหกลงโถร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกโปรแกรมมาแล้วฉี่เสร็จเขาก็ออกไปเดินเล่นแต่ดูเหมือนจะทำยังไงเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่ที่นี่เนธานหงุดหงิดและเดินกลับขึ้นไปบนห้องระหว่างนั้นนอร่าที่กำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศเพื่อนก็มาตามบอกอีเนธานลูกค้าของเธอมันกำลังจะฆ่าตัวตายนอร่ารีบวิ่งกลับไปที่โต๊ะใส่แว่น วี อาร์ และว้าไปหาเขาเนธานกำลังจะเดินไปฆ่าตัวตายในกระแสพลังงานเขาบอกว่าเขาเบื่อมากที่จะต้องอยู่ที่นี่แค่คิดว่าจะต้องอยู่ตลอดไปเขาก็ขอตายดีกว่าแต่นอร่าก็พูดปลอบใจเนธานและบอกว่ามีอีกหลายคนอยากมีชีวิตอยู่แต่ก็ทำไม่ได้การมีความรู้สึกนึกคิดอยู่ก็แปลว่าคุณยังมีชีวิตนั่นก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วไม่ใช่หรอเนธานก็ใจเย็นลงและรู้ว่านอร่านั้นไม่ใช่ เอ ไอ เพราะว่าเธอมีความรู้สึกและสามารถพูดสิ่งที่ลึกซึ้งแบบนี้ออกมาได้ถึงแม้ตามกฎบริษัทเธอจะไม่สามารถบอกชื่อจริงกับเนธานได้แต่เธอก็แอบแหกกฎและทั้งสองคนก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเพื่อนกันหลังจากเลิกงานวันนั้นดูเหมือนจะมีใครคนหนึ่งแอบแฮกเข้ามาในคอมของนอร่าและลบความทรงจำบางส่วนของเนธานทิ้งไปนอร่ามักใช้แอป dating ในการคลายเหงานัดพบกินตับกับผู้ชายแต่ดูเหมือนสิ่งนี้จะไม่เติมเต็มความรู้สึกของเธอสักเท่าไหร่ทางด้านเนธานที่เมื่อวานคิดจะฆ่าตัวตายวันนี้เขาเลยถูกสั่งให้มาบำบัดโดยสัตว์เลี้ยงเขาได้เจ้าหมาตัวนี้มาเป็นคู่หูแต่เบื้องหลังเจ้าหมาตัวนี้นั่นก็คือจิตแพทย์ที่คอยให้คำปรึกษาอยู่นั่นเองทางด้านนอร่าก็ได้มาขอพบหัวหน้าของเธอเพื่อจะขอส่วนลดพนักงานให้กับพ่อเธอแต่ดูเหมือนคะแนนรีวิวของเธอจากลูกค้ามันจะต่ำเกินไปขาดไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มึงก็ยังไม่เซ็นให้กูนะอีหัวหน้าเวรนอร่าหงุดหงิดจนเผลอไปอารมณ์เสียใส่เนธานโดยไม่รู้ตัวทางด้านเนธานโทรกลับไปหาอิงกฤษแฟนสาวของเขาที่กำลังยุ่งกับการเสริมสวยและเตรียมงานศพให้กับเนธานเนธานชวนเธอว่าหลังจากงานศพคืนนี้คุณสนใจจะเช่าชุด วี อาร์ สำหรับการมีเซ็กแล้วมานอนด้วยกันไหมแฟนสาวของเขาก็บอกว่าได้เลยจะเบเบหลังจากนั้นเนธานก็พยายามทำการบ้านที่ได้มาจากนักบำบัดนั่นก็คือไปทำความรู้จักกับใครก็ได้ห้าคนตอนนั้นเขาก็ได้พบกับนอร่าที่ login เข้ามานั่งเบื่อๆอยู่ในระบบเนธานก็ได้ไปถามเธอว่ามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เธอก็บอกว่าเธอมีเรื่องที่จะต้องคิดทางด้านเนธานก็บอกว่าเขากำลังทำการบ้านที่นักบำบัดให้มาอีกทั้งคืนนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดสดงานศพของเขานอร่าก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกเธอได้เลยจากนั้นเนธานก็เดินกลับไปที่ห้องเขาพบกับชายแก่ที่อยู่ห้องตรงข้ามก็เลยตัดสินใจไปชวนคุยตามการบ้านที่ได้มาชายแก่คนนั้นเป็นเศรษฐีเก่าที่ร่ำรวยติดอันดับเขาก็ถามเนธานว่าก่อนตายคุณทำงานอะไรเนธานก็บอกว่าก่อนตายเขากำลังทำแอปพลิเคชันกับเพื่อนแต่ทำไมเขานึกชื่อแอปที่เขาทำไม่ออกดูเหมือนว่าความทรงจำบางส่วนของเขาจะหายไปแต่เนธานก็จำได้ว่าโปรแกรมที่เขากำลังสร้างเป็นโปรแกรมที่ทำให้ทุกคนสามารถสร้างสวรรค์ของตัวเองได้และส่งไปให้คนรู้จักได้ใช้ฟรีๆชายแก่คนนั้นก็เลยบอกงั้นนายก็ต้องถูกฆาตกรรมแน่ๆเพราะนายกำลังเขียนโปรแกรมที่เป็นภัยต่อบริษัทฮอริเซนบริษัทที่ทำรายได้ปีละหกล้านล้านเหรียญจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่นักสืบกำลังมาคุยกับระบบ เอ ไอ ในตัวรถของเนธานซึ่งดูเหมือนเธอจะพบพิรุธอะไรบางอย่างที่ทำให้ระบบ เอ ไอ ในรถคันนี้รวนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นทางด้านแฟนสาวของเนธานก็ไปที่ร้านเช่าชุดสำหรับมีเซ็กแต่พอเห็นสภาพชุดหลังใช้งานที่กำลังทำความสะอาดเธอก็เกิดขยะแขยงและไม่กล้าเช่าชุดมาใช้ทางด้านเนธานก็พยายามติดต่อไปบอกกับนอร่าบอกเธอว่าดูเหมือนจะมีความทรงจำบางอย่างอะไรของเขานั้นมันหายไป นอร่าก็บอกว่าเธอจะลองตรวจสอบให้นอกจากเนธานนอร่าก็ต้องบริการลูกค้าอีกหลายคนที่ดูเหมือนจะเอาใจยากและให้คะแนนรีวิวเธอดาวต่ำทำให้นอร่านั้นเสี่ยงที่จะต้องเสียงานของเธอไปเนธานเรียกเธอมาและรู้ว่าเธออารมณ์ไม่ดีเพราะอะไรก็เลยรีวิวให้ห้าดาวเธอไปหลายทีจนเธออารมณ์เย็นลงและก็ได้ระบายความในใจให้เขาฟังเรื่องที่พ่อเธอกำลังป่วยและเธอไม่มีเงินที่จะอัปโหลดเขาเนธานให้กำลังใจเธอจนเธอนั้นอารมณ์ดีขึ้นคืนนั้นนอร่ากลับมาถึงบ้านและได้พยายามกู้ความทรงจำของเนธานที่ถูกลบไปเธอกู้กลับมาได้และได้เปิดดูและได้พบว่ามันเป็นความทรงจำระหว่างที่เนธานกับเพื่อนของเขาไปเสนอขายแอปพลิเคชันที่เขาคิดขึ้นดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแน่นอนต่อมาเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังถ่ายทอดสดเทคโนโลยีใหม่ผ่านทางทีวีมันเป็นการต่อยอดจากบริการอัปโหลดนั่นก็คือบริการดาวน์โหลดพวกเขาจะทำการดาวน์โหลดจิตใจของมนุษย์กลับเข้าไปอยู่ในร่างโคลนนิ่งนั่นจะทำให้พวกเขาสามารถกลับมาอยู่ในโลกแห่งความจริงได้อีกครั้งเรียกได้ว่าถ้าทำสำเร็จนี่ก็จะใกล้เคียงคำว่าชีวิตอมตะทางด้านอิงกฤษก็กำลังเลือกชุดให้เนธานเพื่อพร้อมที่จะไปงานศพของเขาในคืนนี้แต่ดูชุดที่มันเลือกให้เนธานสิแฟชั่นยุคไหนวะเนี่ยตอนนั้นทุกคนก็กำลังตื่นเต้นกับการถ่ายทอดสดการดาวน์โหลดรวมทั้งเนธานเองก็ตั้งความหวังที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตในโลกแห่งความจริงและแล้วการดาวน์โหลดก็เริ่มต้นขึ้นดวงจิตของชายคนนี้ถูกโอนถ่ายเข้าไปในร่างโคลนและในที่สุดเขาก็ฟื้นขึ้นมาในโลกแห่งความจริงอีกครั้งแต่ดีใจได้ไม่นานความรู้สึกผิดปกติก็เกิดขึ้นกำเดาไหลออกจากจมูกและร่างกายเหมือนจะระเบิดออกชายคนนั้นรีบโวยวายให้อัปโหลดเขากลับไปก่อนที่เขาจะตายแต่ทุกอย่างก็สายเกินไปหัวเขาระเบิดแตกดังโพออกซะก่อนเป็นที่น่าสลดของผู้คนที่กำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่เป็นจำนวนมากและก็รวมถึงเนธานที่ก็ต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไปจากนั้นเราก็จะเห็นว่าจิตแพทย์ได้สั่งให้ลุกไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อย่างเนธานให้มากขึ้นเขาจึงตามหาเนธานเพื่อจะขอไปงานศพด้วยทางด้านโลกแห่งความจริงตอนนี้อิงกฤษก็ได้ต้อนรับแขกในงานและเธอก็ได้เจอกับไอเดริกเพื่อนเก่าของเนธานที่ดูเหมือนอยากจะเคเมียเพื่อนซะเหลือเกินมันบอกว่าไหนๆเนธานก็ไปอยู่อัปโหลดแล้วทำไมเธอไม่ move on ตอนนั้นเนธานก็ได้มาถึงงานศพของเขาพร้อมกับลุคทั้งสองโลกก็ได้ติดต่อกันผ่านจอขนาดยักษ์เนธานก็ได้กล่าวทักทายคนรู้จักและครอบครัวของเขาแต่ดูเหมือนจิมมี่เพื่อนซี้ของเขานั้นจะไม่มางานทางด้านนอร่าก็แอบไปร่วมงานศพของเนธานเหมือนกันและก็ได้พบกับสาวๆภายในงานที่ล้วนแล้วแต่เคยเป็นแฟนเก่าของเนธานตอนมีชีวิตอยู่เนธานเป็นหนุ่มฮอตกินไม่เลือกที่งานศพคุณนักสืบก็ได้มาขอคุยกับอิงกฤษแต่ดูเหมือนเธอจะมีพิรุธและไม่ให้ความร่วมมือเธอขอตัวไปกล่าวขอบคุณแขกในงานแต่ดูเหมือนเธอจะไม่ได้พูดไว้อาลัยให้กับเนธานเลยเนธานขอโอกาสพูดขอบคุณแขกภายในงานและถามทุกๆคนในงานว่ามีใครจะพูดถึงเขาบ้างไหมและเนธานก็ได้รู้ว่าที่งานศพในตอนนี้ไม่มีเพื่อนของเขามาร่วมงานเลยหลังจากจบงานเนธานก็ได้บอกกับแฟนสาวของเขาว่าเขาไม่นึกว่างานศพของเขานั้นมันจะห่วยแตกขนาดนี้เธอก็โมโหและขู่ที่จะลบเนธานออกจากระบบตอนนี้ชีวิตของเขาก็เปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือของเธอแค่สไลด์ปาร์ตเดียวเนธานก็จะหายไปจากโลกนี้เนธานก็เลยจำใจต้องขอโทษเธอและก็ก้ำกลืนฝืนทนต่อไปจากนั้นเราก็จะเห็นว่าแม่นักสืบได้มาขอคุยกับเนธานเธอบอกว่าเธอเชื่อว่ารถของเขานั้นถูกปรับแต่งเธอกำลังช่วยแม่ของเขาหาหลักฐานในการฟ้องร้องค่ายรถแต่เนธานก็บอกว่าเขาไม่นึกว่าเขามีศัตรูที่ไหน หลังจากงานศพจบลง นอร่ากลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้ติดต่อไปหาชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่เนธานไปเสนอไอเดียแอปพลิเคชันของเขา เธอติดต่อไปและต้องการจะขอข้อมูลเกี่ยวกับเนธาน และแอปพลิเคชันของเขาที่มีชื่อว่า Beyond แต่ชายคนนั้นก็บอกว่าเขาไม่สามารถจะละเมิดข้อตกลงในการเปิดเผยข้อมูลได้ และรีบร้อนตัดสายเธอทิ้งไปก่อน ทางด้านเนธานก่อนที่เขาจะเข้านอน ก็ได้พยายามติดต่อไปหาเจมมี่เพื่อนซี้ของเขา แต่ก็ได้แต่ฝากข้อความ เนธานถูกฆาตกรรมจริงหรือไม่ ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ โปรดติดตามตอนต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สาม ตอนแรกจากซีรีส์เรื่องอัปโหลด ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์และแวะมาคอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจทำตอนต่อๆไปออกมาให้ดูกันสำหรับซีรีส์เรื่องอัปโหลด ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้คะแนนเฉลี่ยซีซั่นที่ หนึ่ง อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ